ริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ ดีแท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับอยู่กับหลานย่าโมแน่นอนนะครับ เรียกว่าเหนือกว่าหลายช่วงตัวเลยนะครับแต่ว่าตีโต้นั้นได้เปรียบรูปร่างนะครับสูงยาวใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ฟอร์มหลังๆนั้นสดขึ้นมานะครับไฟนี้ก็ถือว่าเจอกระดูกมวยชิ้นโตเลยนะครับถ้าผ่านได้นี่เวทร้อยสิบสอง สิบสามก็น่าจะชกได้ทุกตัวเหมือนกันนะครับตีโต้ มาดูว่าวันนี้จะผ่านหลานย่าโมได้หรือเปล่าครับ
ขยับเข้าไปครับ เข้าไปนี่ครับเจอหลานย่าโมแก ยกบังตั้งขวางเอาไว้ครับ ตีโต้
นี่ ด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะใช้ความใหญ่นะครับเดินบทนะครับตีโต้แม่แทงยัดเข้าไปดื้อๆเลยนะครับในก็พยายามจะขวางแต่ว่ามาเจอกับนักมวยจอมเก๋าอย่างหลานย่าโมนะครับมีจังหวะออกแข้งไม่ยอมให้ตีง่ายๆเหมือนกันแล้วครับวงใน ดูนะครับขยับเข้าไป เอาละครับมีลูกเจาะยางหนักๆด้วยครับหลานย่าโม ตีโต้ มีหมัดนำไปก่อนนะทั้งลำตัวทั้งใบหน้าหลานย่าโมก็มีศอกคอยบวก เอาละครับแบบนี้นี่สนุกแล้วครับเล็กแต่เก๋ากับใหญ่แต่ว่าสดนะครับเอาก็ต้องบดเข้าไปแบบนี้แหละครับต้องใช้ความใหญ่ ขยับเข้าหาไปเดินช้าก็ไม่ได้นะครับไปยืนคุยกับหลานย่าโมนี่จะเข้าทางแล้วครับแข้งขวาเตะแล้วก็พับขาเอาไว้เลยนะครับตีโต้ก็โต้คืนเหมือนกันเอาเบียดกันแบบนี้นี่สนุกแล้วนะครับเริ่มจะออกกันหนักๆเจ็บๆด้วยครับ
ใช้ความใหญ่แล้วครับล้วงท้องแหมชูกล้ามเข้าหาเลยครับบอกต่อยมาเลยเพ่ต่อยมาเลยเพ่นี่ครับ <laughs> แกร่งเหลือเกินครับ หัวจิตหัวใจห้าวหาญด้วยเลยครับเด็กหนุ่มกำลังสดครับแต่ว่าดูความเก๋าดูความเก๋าครับ <laughs> แกโหนทะเยอทะยานเอาไว้เลยครับแหมหลานย่าโมตีโต้ขยับเข้ามา เจอแข้งเจอแข้งต่อยท้องคืนครับ
โอ้โห นี่ครับ มา คนหนึ่งใหญ่ครับมาแต่ว่าคนหนึ่งเก๋ากระดูกครับ กระดูกแข็งโป๊กอยู่แล้วครับหลันยโมอ่ะตีโตไม่สนครับหาเจอกับรุ่นพี่โอ้โหดูครับ แต่ว่าหลานย่าโมเห็นนะครับตอนนี้ออกอะไรมายังยังหลบหลีกได้อยู่ครับ
ดูว่ามวยต่างชาตินี่เกือบทุกรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกานะครับลูกตัดลำตัวนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับตัดลำตัวก่อนแล้วก็ขึ้นบนนะมาดูกันนะครับว่าตีโต้นี่นะครับมาอีกแล้วนะครับสายตัดลำตัว ไหนก็พยายามจะขวางจะแทงแต่ว่า ยังเก๋าอยู่แล้วครับ หลานย่าโมไม่ยอมให้แทงง่ายๆโอ้โหดูนะครับเวลาแทงได้นี่มาลำโตๆเลยนะครับ โอ้โหแทงเข้าไปนี่เนื้อเนื้อเหมือนกันเลยครับได้ใหญ่ด้วยเลยครับอ่ะมาดูนะครับก็ต้องโต้ด้วยนะครับจะถอยตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
อ่าหนึ่งคนก็สดใหญ่อาวุธเยอะครับอีกหนึ่งคนก็เก๋าเกมครับศอกดักไว้ครับหลานย่า ตีโต้เดินหลานย่ารอดัก ถีบนำเข้าไปก่อนครับ แข้งขวาเตะไปครับ แกสะเทือนหรือเปล่าน่ะแกสะเทือนหรือเปล่าน่ะฮะสะเทือนหรือเปล่าน่ะเอาเอาโดนโดนแบบนี้โดนแบบนี้รวมมาเป็นชุดครับวินาทีทองคุณพระ ระฆังช่วย
นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายเรานี้ต้องขอบคุณนะครับสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ไลน์ อาร์ ที วี เก้าเก้าเก้าขอบคุณคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตและกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับออกมานี่ยาฉีดหลายกำปั้นด้วยนะครับพยายามจะเดินต่อยหมัดสับศอกเป็นการใหญ่เหมือนกันตีโต้ต้องถอยตั้งรับเลยนะครับโดนเข้าไปชุดนี้ มาหนักๆดูจะเน้นทุกเม็ดทุกดอกเลยนะครับหลานย่าโมตีโต้เอาละครับจะชิงเดินบ้างนี่นะครับเสียบเข้าไปโอ้โหอาวุธนี่หนักนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนนี่แหละครับเห็นชัดนะครับออกอาการหยุดอีกแล้วนะครับหลานย่าโมต้องทำให้ต่อเนื่องเอาละครับศอกขยับเข้าไปต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยครับหลานย่าโม นี่แหละครับดูว่าตีโต้เอามาดูนะครับมีจังหวะแทงเข่านี่เขาจะออกได้หนัก ดูว่าจะชิงเดินแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้นยกนี้ไปรับโอ้ยมีศอกสลับด้วยนะครับตีโต้
บุกอีกแล้วครับเดินเกมบุกอีกแล้วครับตีโต้ครับ โยนนี่เข่าลอยสองชั้นครับ โอ้เอาละครับอืม แยกมาแงะมาครับ ศอกครับยังไม่ยอมหลานยาโมยังไม่ยอมมีศอก แต่ว่าตีโต้แกเสียบแต่ละเม็ดเนาะ เออทั้งยาวทั้งใหญ่เอาขยับเข้าไปครับตีโต้ รอดักล้วงลำตัวครับนี่ครับจังหวะต่อยท้องของหลานยาโม แข้งขวาดักไว้ก่อนครับหลุยหลวงลำตัวหมัดหนึ่งสองจุกจุกจุกตั้งแต่หมัดหนึ่งสองครับจุกครับกรรมการครับ กรรมการต้องต้องนับนับนับบอกไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวดีกว่าครับแหม safety first ครับแล้วก็ดูตีโต้ร้องไห้เลยครับ คงจะดีใจมากๆนะครับที่ผ่านกระดูกชิ้นโตแบบหลานย่าโมครับ
โอ้โห นี่ครับถือว่าเป็นนักชกชาวต่างชาติที่น่าจับตาเลย
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี